สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ใช่แล้วครับผมจากจักรจี้รายงานตัวครับ
เอ็มค่ะ
ครับผมวันนี้ฮะเราจะทำการรีวิว gaming mouse ครับผมของ Logitech ฮะรุ่น G502 Proteus Core
เย้โอ้โห พูดถึงชื่อนี่อลังการมากนะคะ
ใช่แล้ว Proteus Core
ดูมัน ทำไมดูแบบว่าดูมันแบบเทพเจ้าค่ะ
ใช่คือชื่อของว่า
เออ
Proteus เนี่ย
อืม
มันเป็นเทพแห่งน้ำ
อืมค่ะ
ซึ่งมันเป็นอยู่ในนิยายกรีกโบราณครับ
นั่นน่ะสิ
ส่วนใครอยากรู้ว่ามันเทพและเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยก็ลองไปศึกษาดูเอง
อืมค่ะ
นะวิกิพีเดียมีแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมแต่นอกจากนี้ฮะนอกจากความเท่ของชื่อแล้วเนี่ยนะ
มันก็ยังเท่มากๆเลยตรงหน้านี่ค่ะ
โอ้โห นะฮะเรื่องของดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกมันเท่อยู่แล้ว
<laughs> รูปร่างนี่ค่ะเออ
รูปร่างนี่เรียกว่าโอ้โหพรีเมียมเกรดดีใช้แล้ว handsome smart เลยทีเดียว
อืม
แต่ว่าก่อนที่เรามาลองเล่นฮะเอ็ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่มันคือ gaming mouse นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น Logitech หลายคนบอกเฮ้ย gaming mouse ทำด้วยเหรอ
อืม
อ้าว แน่นอน Logitech เขาออกรุ่น G Series ออกมาในตระกูลนี้ G Series เนี่ยคือตระกูลที่
อืม
Logitech เขาทำเป็นอุปกรณ์ gaming gear โดยเฉพาะ
อ๋อค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ของหนึ่งใน G Series นั่นเอง
โอ้แสดงว่าเล่นแล้วก็กลายเป็นเทพเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะต้องดูที่ฝีมือด้วยหรือเปล่า ปกติใช้เมาส์อะไรยังไงหรือเปล่าที่บ้านฮะ
<laughs> ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ใช้เมาส์เลยเหรอฮะแล้วใช้อะไรอ่ะ
ใช่ ก็ใช้ touchpad ไปเรื่อยๆ
อ๋อนิ้วขีดๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าแล้วลองตัวนี้เลยเอ็ม
ทำไมอะคะ
นี่ลองแบบนี้ไง touchpad
ไม่ใช่ นี่อุ๊ยเดี๋ยวนะ
<laughs> เป็นไงฮะ เป็นไงเป็นไง
มันไวมากค่ะ
จับดูว่าเป็นไงฮะ สัมผัสแรก
เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดค่ะ แล้วเวลาเราวางนิ้วว่ามันพอดีแบบเนี่ย พอดีแบบอุ้งมือมากอย่างเงี้ยค่ะ
จับไปปั๊บมันพอดีใช่ไหม
ใช่นิ้วโป้งนิ้วโป้งนี่เข้าล็อกตรงนี้วางไว้ เนี่ย
เพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยเราเล่นระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นเขาต้องดีไซน์มาให้เราสามารถจับนานๆได้อย่างไม่เมื่อยมือ
อืม อืม
นะฮะ
เออ จริงอ่ะ เนี่ย
เป็นไงใช้ได้ไหม
ใช่ ใช้ได้เลยค่ะ
เอางี้ดีกว่ามาดูรูปลักษณ์ดีไซน์กันก่อนดีกว่าว่ามันเจ๋งมันเท่ไงกันบ้าง
ได้ อืม
นะฮะก็สำหรับดีไซน์ตัวนี้ขออนุญาตถือมานิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็นี่ฮะเห็นไหมลองดูเรื่องของดีไซน์ก่อน ก็จะเป็นวัสดุ2แบบตัดสลับกัน
อืม
ก็จะมีแบบดำมันเงา
พลาสติกแบบเงาเงา
ใช่กับตัวดำด้าน
เป็นพลาสติกด้านๆ
ถูกต้องที่เขาไม่ทำเงาทั้งอันเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม เพราะ
เพราะว่ามันจะเป็นรอยนิ้วมือ
อ๋อ
แล้วเวลาจับเนี่ยบางครั้งเหงื่อมันก็จะติดพวกเงาเงามันๆรวมไปถึงเวลาจับอ่ะมันจะลื่นนิดนึงด้วย
อืม อืมค่ะ
ทำแบบด้านๆเนี่ยมันฝืดดี
อืม
นะฮะแล้วก็เสริมความกระชับด้วยตรงโซนยางด้านข้างครับ
เป็น texture ด้วยนะคะ นี่
ใช่เวลาจับมันจะแบบโอ้โหเหนียวแน่นเหนียวแน่นแน่นหนึบเลยทีเดียวว่างั้นเถอะ
อืม มาเล่นเกมก็แบบไม่หลุดมืออย่างงี้
ใช่ ขนาดนั้นเลย แล้วด้านนี้ฮะมีที่วางนิ้วโป้งด้วย
<clears throat> ใช่
ทำเป็นแบบนี้ที่วางนิ้วโป้ง
ค่ะ
นิ้วโป้งพาดตรงนี้ได้ทำให้
อืม
สบายในการวางมือนะฮะ
พอดี อืม
ครับผมเรื่องของปุ่มกันบ้างว่าให้ปุ่มอะไรมาบ้าง
เยอะมากค่ะ <laughs> มีปุ่มเยอะมาก
แน่นอนคลิกซ้ายคลิกขวาใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วก็นี้ก็จะมีตัว scroll mouse scroll wheel นะฮะซึ่งสามารถกดได้แล้วก็หมุนได้
ก็มา ค่ะ อืม
แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยเมื่อกี้เอ็มลองเลื่อนแล้วมันเร็วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวดูเอ็มลองหมุน scroll wheel ดูว่ามันเร็วขนาดไหน
เป็นไงคะ
อ๋อ เราดูไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดแล้วเนี่ยหมุนนี้หมุนนี้
เฮ้ยแล้วมันไม่หยุดทำไงอ่ะค่ะ
ผมบอกเลยนะฮะใครที่มีปัญหาฮะเวลาดูเว็บที่มันแบบหน้าจอมันยาวๆอ่ะ
อืม อ่านึกออก
ปัญหานี้จะหมดไป
อืม
เลื่อนทีเดียวปื๊ดโอ้โหมันไปสุดหน้าจอแน่นอนโอ้ยอันนี้การันตีชัวร์แต่ว่าเวลาเล่นเกมจริงๆเนี่ยนะฮะคือมันอย่างเงี้ยมันเร็วไป
อยู่ข้างล่างเลย อ๋อ <chuckles> นั่นน่ะสิคะ
เวลาเราเปลี่ยนปืนมันเร็วไปรูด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 เกินไปเพราะฉะนั้นฮะเขาเลยมีตัวล็อกมาให้
เออ ใช่ อืม
แล้วกดสวิตช์ล็อกครับกดหนึ่งที่อ่ะลองหมุน
ค่ะ อ๋อมันก็จะฝืดๆแล้วค่ะ
คราวนี้แน่นละ
เออจะแบบรู้เลยว่ามันจะหมุนเป็นกรึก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 อย่างนี้เลย
ใช่ ถ้าอันนี้จะแน่นละเห็นไหมเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราปลดล็อก
เออ หมุนต
แต่ถ้าเกิดเราล็อก
ิวเลย หยุดเลยแน
<laughs> เปิดทัน่ที ทีนี้ปุ่มด้านล่างต่อมานะฮะก็คือตัวปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์
อืม
คือตัวเมาส์เนี่ยมันอาจจะมีปุ่ม macro หรือปุ่ม shortcut ให้ประมาณ5ปุ่ม
ค่ะ
อันนี้สมมุตินะว่ามี5ปุ่มแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราตั้งโปรไฟล์ได้3อัน
อืม
ก็คือไอ้5ปุ่มเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้3ชุดด้วยกัน
อ๋อ
ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนโปรไฟล์แต่ละอันเนี่ยนะฮะเราอยากรู้ว่ามันโปรไฟล์ตอนนี้อยู่โปรไฟล์1โปรไฟล์2โปรไฟล์3 เราให้เราดูไฟมันจะมีไฟขึ้นนี่
อืม ข้างๆนี้มีไฟนะคะ
ใช่ครับเห็นไหมฮะอันนี้คือ 3 1 2 3นี่
อ่าสาม อืม
1 2 3เห็นไหมฮะ
นี่
นี่ที่มาดูกันต่อครับตัวนี้ก็จะมีไฟตรงตัว G ด้วยนะ G Series นี่
ค่ะ ใช่
ส่วนด้านข้างนี่ครับก็จะมีตัวปุ่ม macro ที่ให้มานะฮะ
อือหือ
มีนี้1ปุ่ม มีนี่2ปุ่ม
อืม
มีปุ่มนี้อีกเป็นปุ่มที่ 3 4แล้วมีนี่อีกครับตรงปลาย
สามอันนี้สี่ ห้า
เลยใช้นิ้วโป้งกดนะฮะตรงนี้
เหรออย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่ เนี่ยเราก็จะวางใช่ไหมครับคือด้านบนเนี่ยใช้นิ้วชี้กด
อ๋อ อ๋อเออมันอยู่ตรงพอดีตรงนิ้วโป้งเลยอะ
2 อันใช่ไหม
นะคะ
แล้วชี้กด2อันนะครับแต่ว่าตัวฝั่งเนี้ยก็ใช้นิ้วโป้งกด
อ่า อืม
เห็นไหมฮะ คืออันนี้ใครที่ไม่เคยใช้ปุ่มพวกนี้ต้องลองฝึกดูเพราะว่าอาจจะไม่ชินนักแต่ถ้าเกิดใช้สักระยะหนึ่งรับรองว่าชินแน่นอน
อืม เล่นเกมก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยอย่างงี้สบายมาก
ใช่ ใช่ครับแต่ไม่หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับเมาส์ตัวนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
นี่น่ะสิ่งที่เอ็มกำลังเล่นอยู่รู้ไหมมันคืออะไรครับ
เอ๊ะกำลังจะถามเลยค่ะว่านี่มันคืออะไรคะ
อ้าว
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็สมมติว่าเอ็มแบบเฮ้ยเหนื่อยแรงวันนี้รู้สึกหมดพลังจังเลยเอ็มต้องการเติมพลังเอ็มวันนี้ ไปใส่
<laughs> เอ็มรู้แล้วเอ็มรู้แล้ว
อะไร
ว่าตรงนี้
อันนี้คือตุ้มเหล็ก เป็นเหล็กตัวถ่วงเมาส์
ถ่วงเมาส์
ใช่สมมติบางคนชอบเมาส์หนักเบาไม่
ค่ะ
เท่ากัน
อันนี้มันจะแบบเบาๆลื่นๆอ่ะ
เฮ้ยมันเบาไปหรือเปล่าเขาก็เลยให้ตุ้มเหล็กมาให้
ไม่รู้สิเพราะไอ้ว่ามันก็น่าจะโอเคมันก็เร็วดีไง
ก็แล้วแต่ไงบางคนชอบหนักๆไง
แล้วทำไงคะถ่วง
ชอบหนักแล้วก็ใส่ตัวเหล็กนี่แหละเข้าไปกับตัวเมาส์
ใส่ยังไงอะคะ
เดี๋ยวมาดูกันด้านท้ายที่สามารถเปิดได้นะฮะด้านล่างเนี่ยอย่างนี้
อ๋อ
วิธีการเปิดก็คือดันตรงนี้มา
อุ้ย
เห็นไหมเอ็มลองแกะเอาเหล็กมา
อันไหนก็ได้เหรอ
อันไหนก็ได้เอามาเลยเหมือนกันก็คือเหล็กอันหนึ่งก็จะมีน้ำหนักเท่ากัน
ใส่ไว้
นี่มันก็จะเขียนอยู่ประมาณ
กดไป
3.6 กรัมนะฮะที่มันจะหนักขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เอามาใส่ไป ก็ใส่ไป
ใส่อีก
พอแล้ว
เอาไปละ
ใส่แยะพอใส่ไปปั๊บเนี่ยแล้วก็ปิด
น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น
ถูก
เวลาเราลากเมาส์มันก็จะแบบ
ลองดูก็หนักขึ้น
มีต้องออกแรงหน่อย
ใช่ก็จะหนักขึ้นอีกนิดนึง
ออกแรงนิดนึง ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราใส่หมดก็จะหนักขึ้นมากเหมือนกัน
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาไงคือเราซื้อเมาส์ตัวเดียวเราสามารถ
ค่ะ นี่นะคะ
customize หรือว่าปรับได้ตามใจชอบ
เก๋ไก่อ่ะ
ก็ลองดูแล้วกันตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ของคนที่เล่นเกมแนว strategy game นะฮะใครที่ชอบเกมแนวนี้เอ้ยลองดูตัวนี้เนี่ยคุณอาจจะโดนคุณอาจใช้ถนัดมือดีไม่ดีคุณจะกลายเป็นเทพก็ได้
ค่ะ เอาละค่ะแล้วก็ถึงเวลาของการให้คะแน
ให้คะแน น
น
เย้
ค่ะสำหรับเจ้าเมาส์อันนี้นะคะเป็น gaming gear เนี่ยซึ่งเอ็มก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมนะคะแต่เอ็มก็เห็นแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบสวยงามมากค่ะก็เวลาลองเมื่อกี้ก็ได้ลองแล้วก็รู้ว่าแบบมันก็น่าลองใช้บ้างเพราะว่ามันสวยแล้วก็ใช้งานง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบมันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เอ็มจะแบบอาจจะเลือกเมาส์ดีๆใช้เหมือนกันค่ะ
ก็สำหรับ Gaming Mouse นะฮะของ Logitech นะครับรุ่น G502 Proteus Core ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าถือประทับใจสุดๆเลยนะก็คือเรื่องของวัสดุครับเพราะว่าให้มาหลากหลายแบบมากเลยพื้นผิวแบบเงามันแบบดำด้านนะฮะรวมไปถึงครับมีเล่นส่งเล่นสีแล้วก็มีแถบยางมาให้อีกคือโอ้โหให้มาจัดเต็มขนาดนี้ถือว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะฮะ
จบลงแล้วนะคะกับการรีวิว G502 Proteus Core
Gaming Mouse จาก Logitech นั่นเองนะครับก็สำหรับเพื่อนๆเกมเมอร์ฮะที่ชื่นชอบ
ค่ะ
gadget ที่เป็น gaming gear แบบนี้
ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กันนะฮะเพราะว่าเผื่อว่าครั้งหน้ามี gaming gear มารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับและยังไงฮะกลับมาเจอใหม่ครั้งหน้าครับกับรายการ
ค่ะ
Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
วันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พังหมดเปล่า